สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังช่อง พอดแคสต์ Kim Rescue สามสามสาม นะคะ วันนี้ตามสัญญาก็คือว่าเราจะมาสอนวิธีการ การแก้หนี้สินอย่างเป็นระบบนะคะ ทำอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่มีหนี้สินรุงรังพันตัวกันอยู่ตอนนี้เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี แล้วก็เรื่องโควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ย อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็ตั้งสติเนาะ อ่า อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ย เราอาจจะต้องลิสต์รายการหนี้สินทั้งหมดของเราออกมาก่อนเนาะ จะเป็นรายจ่ายประจำ รายจ่ายไม่ประจำ แบ่งเป็นสองอย่างนะคะ รายจ่ายประจำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมีค่างวดที่มันฟิกตายตัวว่าเดือนนึงต้องจ่ายเท่าไหร่ จ่าย สองพัน จ่าย สามพัน จ่าย หมื่นนึง อย่างเช่นพวกค่าบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถที่มีระยะเวลาที่กำหนดตายตัวแน่นอนนะ ส่วนรายจ่ายไม่ประจำเนี่ย ออย่างเช่นมันเป็นรายจ่ายจรที่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา เป็นค่ารักษาพยาบาลอะไรที่อยู่ดีก็เจ็บป่วยขึ้นมา หรือว่าแต่ว่าเรารู้นะว่ามันมันกำลังจะมาถึง อย่างเช่นพวกค่าส่วนกลางบ้าน หรือว่าค่าเทอมลูกที่มันโอเคมีช่วงระยะเวลาที่อีก สามสี่ เดือนก็จะมีโผล่ขึ้นมา อันนี้เราต้องจ่าย ตรงพวกนี้เนี่ยเราก็จะต้อง list มาให้หมด เอารายการมีรายการการจ่ายเงินแล้วกัน อย่าเรียกว่าหนี้สินเลย เป็นรายรายจ่ายทั้งประจำและไม่ประจำของเราออกมาก่อนนะว่ามีกี่รายการ list ออกมาทั้งหมดเลย ถัดมาเรามาดูว่าในแต่ละรายการเนี่ยมีเงินต้นเท่าไหร่ หรือว่าเงินที่เราจะต้องจ่ายไปต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นรายจ่ายประจำเนี่ยอยากจะให้จดในเรื่องของเงินต้นที่เป็นเงินก้อนใหญ่ สมมุติว่ามีติดเป็นค่ารถผ่อนรถอย่างเงี้ย สมมุติเหลืออีก ห้าแสน หรือว่า เจ็ดแสน แปดแสน อะไรพวกนี้ก็คือคุณก็เขียนไปเลยว่าเงินต้นเท่าไหร่ หรือว่าเป็นค่าผ่อนบ้านเท่าไหร่ คุณก็ลิสต์เงินหนี้สินก้อนใหญ่อันนั้นอะทั้งหมดไว้เลย แต่ว่ามันก็ต้องตรงกันนะ เป็นตัวค่าบ้านเงินต้นเท่าไหร่ ค่าผ่อนรถเนี่ยเงินต้นเท่าไหร่อ่ะหรือว่าเป็นเป็นพวกหนี้กยศเงินกู้เพื่อเล่าเรียนเนี่ยเงินต้นทั้งหมดเท่าไหร่นะ ถัดมา ดอกเบี้ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นกี่บาทของแต่ละรายการ จะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเป็นบัตรเครดิตก็อาจจะเยอะหน่อยก็เอา list มาเลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จดมาตามรายการให้มันตรงกัน นะ ถัดมาเป็นค่างวด ค่างวดเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเขามี แบบขั้นต่ำเท่าไหร่ที่จะต้องจ่ายหรือว่าไอตัวที่เขากำหนดมาจากแบงก์อะเนาะ อย่างเช่นว่าค่าบ้านเดือนละ สองหมื่น ค่ารถ เดือนละ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยคุณก็ list มา list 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 มาการมาให้หมดนะ โดยที่แถวก็ให้มันเป็นแถวตรงกันนะคะ ถัดมา จำนวนงวด จำนวนงวดนี่คือจำนวนงวดที่เหลือนะ จำนวนงวดที่เหลือจากจากที่คุณผ่อนผ่อนผ่านมาหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกกี่งวด ถัดมา เป็นวันที่เริ่ม อันนี้ไม่ได้ กำหนดตายตัวนะว่าจะต้องเขียน อันนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ เอาเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกัน แต่อยาก แต่ที่ อยากให้เขียนจริงๆเนี่ยจะเป็นตัว วันครบกำหนด อย่างเช่นว่าตัวรถเนี่ยเหลืออีก เหลืออีกสองปี แล้วก็เขียนวันที่ไปเลยว่ามันต้องเท่าไหร่อะไรยังไงนะ แล้วก็อีกอันนึง จ่ายทุกวันที่เท่าไหร่ ทีนี้ข้อมูลที่อยากจะให้เขียนว่าจ่ายทุกวันที่เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าจะได้รู้ว่า ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย ช่วง ช่วงไหนต้องหมุนยังไง ต้องจ่ายต้นเดือน กลางเดือน ปลายเดือน จะได้รู้รายการทั้งหมดว่าโอเค ค่าบ้านนะ จ่ายช่วงไหนก็ได้ของเดือน อย่างเช่นว่าวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สามสิบเนี่ย บางทีเขาไม่ได้กำหนดขอให้คุณจ่ายภายในเดือนนั้นก็พอ คุณเพื่อนๆนึกภาพออกไหม แต่อย่างบางอย่างเนี่ย อย่างเช่นบัตรเครดิตเนี่ย คือถ้าคุณเลทเนี่ย คุณช้าไปเนี่ย คุณจะเสียค่าปรับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน เห็นภาพนะ คุณก็ต้องค่อยๆ list มาว่าช่วงไหนคุณจะบริหารจัดการหนี้สินของคุณยังไง ให้มันหมุนไปได้ทัน ช่วงไหนต้องจ่ายอะไรยังไง แล้วพอคุณได้รายการทั้งหมดแล้วเนี่ย สมมติมีสิบรายการ นะ คุณก็รวมรายได้ ไอ้โทษที รวม รายจ่ายทั้งเดือนเนี่ย ว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่ list ออกมาให้หมดเลย แล้วก็รวม อย่างเช่นว่ามีสิบรายการ คุณต้องจ่ายเดือนละ สามหมื่น บาท อะไรประมาณนี้ คุณจะได้รู้แล้วว่ารายการหนี้ของคุณเนี่ย ที่มันเป็นประจำนะ สามหมื่น แล้วก็มีไม่ประจำที่อาจจะต้องมีงอกออกมาเนี่ย ในอีกกี่วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย มันเมื่อไหร่ คุณก็ list แยกกันออกมานะ ในส่วนของถัดมาเนี่ย เมื่อเรา list รายจ่ายในแต่ละเดือนของเราไปแล้ว ถัดมาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการ list ฝั่งรายได้บ้างละ แต่รายได้เนี่ยบางคนไม่ได้หลากหลายมากเนาะ บางคนเป็นพนักงานประจำ บางคนค้าขาย บางคน ได้รับโปรเจกต์เป็น job job เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ที่คิมอยากให้ list ก็คือเป็นตัวแยกคล้ายๆกับรายจ่าย ก็คือว่าเป็นรายจ่ายประจำ เอ้ยโทษที เป็นรายได้ประจำ กับรายได้ไม่ประจำ เป็นสองอย่างเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นว่ารายได้ประจำเนี่ย ก็จะมีเป็นรายเดือนเอ่ย รายสัปดาห์เอ่ย รายวัน หรือว่าบางก้อนก็มาเป็นรายปีอย่างเงี้ย อ่า รายเดือนเนี่ย ชัดๆเลยก็คืออย่างใครทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ ก็จะมาทุกๆเดือน ทุกๆเดือน หรือบางคนเอ่อรับจ้างเป็นรายสัปดาห์ เป็นรายวันอะไรก็แล้วแต่เลย คุณลงรายการไปเลย นะ ว่าเท่าไหร่ กี่บาท อะไรอย่างเงี้ย ถัดมา วันที่จะได้รับเงิน วันที่จะได้รับเงินสำคัญยังไง ก็จะคล้ายๆกับการที่เรารู้ว่ารายจ่ายเนี่ย มันจ่ายวันไหน แล้วรายได้ของเรามันมาเมื่อไหร่ ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มเห็นละ มันก็จะสัมพันธ์กัน คุณมี บางคนเนี่ยมีรายได้ทางเดียว บางคนมีรายได้หลายทางนะ ก็ list มาให้หมด เสร็จแล้วคุณก็รวม รวมรายได้ ทั้งคงที่แบบประจำของคุณเนี่ย ต่อเดือนเท่าไหร่ รายได้พิเศษต่อเดือนเท่าไหร่ และทีนี้เราก็จะมีอีกก้อนหนึ่งละ ก้อนของรวมรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ส่วนของถัดมาเนี่ย เราก็จะมาดูในฝั่งของทรัพย์สินเนาะ เป็นพวกทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ที่มันสามารถแปลงเป็นเงินสดได้ นะ เราก็มานั่งดูว่าไอ้ตัวรายการที่มันแปลงเป็นเงินสดเนี่ย มันมี อยู่สองอย่างนะ ที่เราจะมาแบ่งกันในวันนี้ ง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัวที่มันแบ่งเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่นตัวหุ้นทองคำเงินต่างประเทศ มีกองทุนไหม มีรถยนต์ มอเตอร์ไซค์จักรยาน หรือว่าพวก เครื่องประดับที่มีมีมูลค่าต่างๆ อย่างเช่นพวกแหวนนาฬิกาสร้อย หรือว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเนี่ย เป็น เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก หรือว่าอะไรที่มันมีมูลค่านะ หรือว่าเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแบรนด์เนมต่างๆ ที่มันเอาไปปล่อยต่อได้ หรือไม่ก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี คอมพิวเตอร์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าเป็นเกม หรือว่าเป็นแผ่นเกมก็ยังได้นะ บางคนเขารับซื้อนะ ไอตัวเนี้ย พวกเนี้ย list ออกมา มันเป็นตัวที่มันแปลงเป็นเงินสดได้รวดเร็ว อ่ะ ถัดมาลองมาดูไอตัวที่มันเป็น ทรัพย์สิน ไอที่มันแปลงเป็นเงินสดได้ช้าบ้าง เช่น บ้าน คอนโด ที่ดิน หรือว่าธุรกิจของคุณเอง อย่าง บางคนเนี่ยสามารถขายกิจการต่อได้นะ ไปเซ้งต่อ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้ หรือว่ามีคอนโด มี ไม่อาจจะไม่ใช่บ้านหลังหลังแรกของคุณที่คุณอยู่อาจจะเป็นอีกที่นึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองดู พอได้ทั้งสองรายการแล้วเนี่ย ทั้งแปลงเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว กับแปลงเป็นเงินสดได้อย่างช้าเนี่ย เสร็จแล้วคุณก็เขียนด้วยนะว่าแต่ละรายการเนี่ยมูลค่ามันเท่าไหร่กี่บาท ส่วนถัดมานะเป็นวิธีการแก้ แก้แบบไหนเนี่ย มันมีจริงๆแล้วมันมีวิธีการแก้แบบหลายวิธีมาก แต่อันนี้ คิมจะแชร์วิธี การแก้แบบง่ายๆเนาะ ให้มันมองภาพใหญ่ออกมาเป็นระบบ ไอตัวเมื่อกี้ถ้าจะเป็น ราย รายจ่ายและรายได้ แล้วก็ทรัพย์สินที่เราลิสต์รายการออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าราย รายจ่ายของเราเนี่ยมันมีสมมุติเป็นเดือนมกรากุมภามีนาเมษาอย่างเงี้ย มันมีรายจ่าย เข้ามา เท่าไหร่ รายรับเท่าไหร่ ก็คือคุณก็ลิสต์มาเลยว่าสมมุติเดือนมกราเนี่ยมี รายได้ สองหมื่น บาท สมมุติมีรายจ่าย สามหมื่น บาท คุณก็จะมีส่วนต่างของหนี้สินของคุณในเดือนมกราเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท ถูกไหม อ่ะ ถัดมาเดือนกุมภา ก็เหมือนเดิมไม่มีรายจ่ายจร ก็มีส่วนต่างอีก หนึ่งหมื่น บาท เดือนมีนาคมถัดมา ดันมีรายจ่ายจรเข้ามาอีก เจ็ดพัน ฉะนั้น รายได้ของคุณในเดือนมีนาคม สองหมื่น ไม่ได้มีรายได้พิเศษอะไรขึ้นมา แต่คุณมีรายจ่ายจรขึ้นมาจากปกติที่ส่วนต่างอยู่แล้วจากหมื่นนึงรวมเป็น หมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คิมยกตัวอย่าง สาม เดือนให้เห็นภาพง่ายๆนะ คุณเอา สาม เดือนเนี่ยมารวมกัน ก็หนี้สินส่วนต่างเนี่ยก็จะเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สมมุตินะ แล้วคุณก็ลองมาดูว่า ไอตัว ทรัพย์สินของคุณเนี่ย เงินเก็บเอ่ย ทรัพย์สินเอ่ย คุณสามารถขายหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรที่มัน สามารถมาเป็นเงินสด ได้ไหม เพื่อที่จะมาหักไอตัวส่วนต่างเนี่ย ไปได้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือน หรือบางอย่างเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่อย่างเช่นที่ดิน หรือว่าบ้านคอนโดรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ย คุณสามารถขายพวกนั้นอะ แล้วมาปิดหนี้ ไอรายการที่คุณลิสต์ขึ้นมานะรายการหนี้สินน่ะมันสามารถทำได้ไหม อย่างเช่นว่า สมมุติคุณมีหนี้บัตรเครดิตอยู่เนี่ย มีหนี้บัตรเครดิตเนี่ยดอกแพงมากเลยนะ สมมุติคุณมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทเนี่ย แล้วคุณมี รถมอเตอร์ไซค์ คันหนึ่งที่คุณก็ไม่ได้ใช้บ่อยๆ หรือว่าคุณก็มีช่องทางอื่นอะไรที่แบบ โอเคคุณไม่มีมันคุณก็อยู่ได้อะ คุณก็ลองตัดสินใจดูว่า คุณจะขายมันไหม แล้วก็มาปิดหนี้บัตรเครดิต อันเนี้ยมันจะทำให้คุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไปเปล่าๆ แล้วคุณก็จะเอาเงินส่วนต่างที่คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยไปจ่ายหนี้สินก้อนอื่นได้ อันนี้คือข้อดีนะ ขั้นตอนถัดมาที่คิมอยากจะให้คุณทำอีกอย่างหนึ่งก็ดูว่าสำรวจว่าหนี้สินก้อนไหนรายจ่ายก้อนไหนเนี่ยที่ข้อแรกเลยเนี่ยที่คุณต้องดูก่อนคือดอกเบี้ยแพงที่สุด แพงที่สุดก่อนนะ ลำดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือดอกเบี้ยแพงที่สุด อย่างเช่นพวกบัตรเครดิตดอก ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เรียกดอกแพง หรือเป็นเรื่องเงินกู้นอกระบบ ที่ มันบางทีคิดดอกเป็นรายวันอย่างเงี้ย คุณต้องลองดูนะว่าไอ้พวกเนี้ยคุณลิสต์ออกมาก่อน ถัดมา ข้อที่สองที่ต้องมานั่งดูก็คือ หนี้สินก้อนไหนต้องจ่ายเร็วที่สุด คล้ายๆอย่างตัวอย่างที่คิมยกให้ยกให้ฟังไปแล้วตอนแรกอะเนาะ อย่างเช่นเรื่องบ้านเนี่ย เรื่องบ้านก็ ภายในเดือนนั้นจ่ายได้ วันที่หนึ่งถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย ภายในเดือนนั้นเนี่ย คุณจ่ายวันไหนก็ได้ คุณไปจ่ายวันสิ้นเดือนก็ได้ คุณจะได้ไม่โดนค่าปรับ แล้วคุณก็ยังเครดิตดีอยู่ แต่ส่วนบัตรเครดิตเนี่ย มันฟิก คุณต้องจ่ายภายในวันที่ สมมุติวันที่ วันที่หนึ่งเท่านั้น วันที่ ยี่สิบสี่เท่านั้น อย่างเงี้ย พวกนี้คุณต้องดูว่าโอเค ภายในวัน สมมติเป็นวันที่ยี่สิบสี่ คุณก็ต้องดูแลภายในวันที่ยี่สิบเนี่ย คุณก็ต้องเอาเงินสักก้อนหนึ่งมาหมุน เพื่อจ่ายไอ้ตัว วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยไปได้ก่อน แล้ว พอใกล้ๆสิ้นเดือน คุณก็จะหาอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาจ่ายค่าบ้านได้ อันเนี้ยมันก็จะค่อยๆหมุนไปได้เนาะ อย่างย้ำอีกที ดอกเบี้ย อย่าพยายาม อย่าพยายามไปเสียค่าปรับเนาะ มีเจ้าหน้าที่โทรมาติดตามทวงหนี้อะไรคุณก็ควรจะรับโทรศัพท์ไม่งั้นก็เสียค่า ติดตามทวงหนี้อะไรไปอีก ดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียไปกับการถูกปรับ คือจำนวนเงินที่เราสามารถไปส่งหนี้ก้อนอื่นๆได้ นะ อ่ะ หัวข้อนี้ทวนอีกทีหนึ่ง สำรวจว่า ดอกเบี้ย ก้อนไหน แพงที่สุด ข้อที่สอง หนี้สินก้อนไหนต้องจ่ายเร็วที่สุด ถัดมาเนี่ยพอคุณทำไปสองขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ละ อันนี้อย่างที่บอกว่า เราเป็นหนี้นะ เราไม่ได้ไป ฆาตกรรมอำพรางอะไรใคร มันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงขนาดนั้น คือเราก็ต้อง ยืดอกอะเรายอมรับว่าโอเค ไม่เป็นไร เรามีหนี้ เราจะสู้แล้วก็จะแก้ไขมันไปให้ได้ อย่าไปหนีนะ เราต้องสู้มัน แต่ว่าต้องสู้อย่างเป็นระบบสู้ด้วยวิธีการกลยุทธ์แบบชาญฉลาดนิดนึง อ่ะ วันนี้เราก็ลองดูว่า มันมีหนี้ก้อนไหนที่เราสามารถ คุยเจรจากับเจ้าหนี้ได้ไหม คุยกับแบงค์ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหม หรือบางทีเราไปกู้ กู้เงินญาติ กู้เงินเพื่อนมา จ่ายก็ต้องจ่ายเพื่อนก็ต้องครบอะไรอย่างเงี้ย เราลองดูว่า เงินกู้ ก้อนไหน ดอกมันสูง เงินกู้ก้อนไหนดอกมันถูกกว่า ถ้าเราสามารถทำได้ เราควรจะ กู้จาก ดอกที่ถูกมาโปะดอกที่แพงกว่า คุณเห็นภาพออกไหม สมมุติว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิตที่ดอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่คุณมี วงเงินสามารถไปกู้เงินสหกรณ์ที่มันดอก สมมุติว่า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมีส่วนต่างของของดอกเบี้ยตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ย คุณสามารถกู้เงินจากสหกรณ์แล้วมาปิดบัตรเครดิตได้ไหม อ่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะ ยกตัวอย่างให้ฟัง ถัดมาลองไป เจรจา ขอลดหนี้ได้ไหม จ่ายน้อยลงได้ไหมต่อเดือน ค่างวดให้มันน้อยหน่อย ให้ไม่หนีนะ แต่อยากจะ ให้มันเบาลงหน่อย จ่ายชัวร์ ยืดหยุ่นได้ไหม เลื่อนเวลาการชำระเงินได้ไหม ขยายเวลาได้ไหม อะไรพวกเนี้ย คุณต้องไปคุยนะ คุณต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ของคุณจริงๆ ถ้าคุณไม่ทำเนี่ย มันจะยิ่ง ทำให้เครดิตของเราเสียไปหมดเลย ถ้าคุณผิดนัดชำระหนี้ หรือคุณไม่จ่าย หรือคุณเบี้ยว หรืออย่างที่บอก ถ้าธนาคารโทรมาติดตามทวงหนี้แล้วคุณไม่ยอมรับโทรศัพท์ หรือคุณตัดสายทิ้งเนี่ย เขาก็จะคิดค่าปรับคุณอีก แล้วคุณก็เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ นึกออกไหม ถ้ามีอะไรก็พยายามเข้าไปเจรจาเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้เขาก่อน ข้อสุดท้ายของวิธีการแก้หนี้นะ เมื่อคุณลอง list รายการทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายการหนี้สิน list รายได้ list ทรัพย์สินสิ่งของอะไรของคุณเนี่ย ลองดูแล้วไม่ว่าจะทำตามวิธีที่คิมบอกมาแล้วยังไงก็ตามเนี่ย มันรายได้มันไม่พอจริงๆ ฉะนั้นมันมีอีกวิธีหนึ่งที่มันเป็นภาคบังคับที่คุณต้องทำ ก็คือการเพิ่มรายได้ของคุณ ไอตัวเพิ่มรายได้เนี่ย มันอาจจะฟังดูแล้วง่ายเนาะ แต่มันก็ค่อนข้างยากในการปฏิบัติ แต่มันอยู่ที่ใจของคุณว่าคุณจะยอมแพ้แค่นี้หรือว่าคุณจะสู้ต่อไป อย่างง่ายๆเลยเนี่ย อยากให้คุณลองคิดถึงเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางก่อนในเรื่องการหารายได้ คุณมีความสามารถอะไร คุณมีทักษะอะไร คุณรู้จักใคร คุณมีของดีอะไรในชุมชนของคุณ ในบ้านของคุณ เอ่อ คุณมีชั่วโมงการทำงานที่เหลือไหม มีกี่เยอะกี่นานต่อหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งเดือน หรือคุณมีใครที่สามารถช่วยคุณได้ไหม สมมติคุณสามีออกไปทำงานนอกบ้าน คุณภรรยาอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆ อาจจะไม่ได้ทำอะไรตรงเนี้ย เราก็มาช่วยกันคิดว่าเราจะแก้หนี้สินในครอบครัวอย่างไรในการเพิ่มรายได้ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นสอง สองหัวสองคนแล้ว แทนที่คุณจะดูจากตัวคุณเองคนเดียว คุณก็ลองดูจากความสามารถของแฟนของคุณด้วยว่าเขามีความสามารถอะไร ทักษะอะไร ทำอะไรได้ไหม เช่นสมมุติทำอาหารได้ สมมุติว่าทำขนมเป็น สมมุติว่าเป็นคนพูดเก่ง ขายของเก่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางหลากหลายมากมายในการหารายได้เพิ่มเนาะ เยอะแยะไปหมด บางอย่างไม่ต้องลงเงินด้วยซ้ำ ขอให้คุณมีมีแรง มีสติ มีปัญญาที่คิดจะทำนะ ยังไงมันมี มีช่องทาง มีโอกาสเข้ามาอยู่แล้ว แต่เพียงว่าคุณอย่าเลิกล้มที่จะหา จะหามันน่ะ เท่านั้นเอง มันมีแน่นอน ส่วนวิธีการหารายได้แบบเพิ่มรายได้เนี่ย เดี๋ยวคิมจะยกเป็นอีกตอน เป็นอีก episode หนึ่งเลยว่า วิธีการเพิ่มรายได้เนี่ย มันมีเทคนิคยังไง มันมีวิธีการคิดเป้ายอดขาย ยอดขายเนี่ยให้มองเป็นว่าเป็นก้อนหนี้สินส่วนต่างนะ จากที่เราคิดคิดกันมาเมื่อกี้เนี่ย มันต้องเท่าไหร่อะไรยังไง กลายเป็นเอาตัวหนี้สินเนี่ยปรับมาเป็นยอดขายหรือว่ารายได้รายได้เสริมที่เราต้องมีในแต่ละเดือนเนี่ย เดี๋ยวคิมจะยกเป็นอีกตอนหนึ่งให้ แล้วก็มาแชร์ไอเดียเผื่อใครได้ปิ๊งไอเดียจากตรงนี้ไปเนี่ย แล้วก็อาจจะเกิดประโยชน์ไปสร้างรายได้เสริมเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อยากให้คุณลองกลับไปทบทวนสิ่งที่คิมพูดก่อนว่า อ่ะ ทวนนะ คุณมี รายการหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่ แยกออกมาเป็นประจำ ไม่ประจำ ถัดมาคุณมีรายได้เท่าไหร่ ประจำ รายได้ประจำ รายได้ไม่ประจำ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ สาม คุณมีลิสต์รายการทรัพย์สิน หรือว่าสิ่งของที่มันแปลงเป็นเงินสดได้เนี่ย มีเท่าไหร่ มีมูลค่ากี่บาทบ้าง เมื่อคุณลิสต์ออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ตอนนี้ในมือของคุณเนี่ย มันมี เงินขาเข้ากับเงินขาออก แล้วก็มีส่วนที่เป็นต้นทุนของคุณเนี่ย มีกี่บาท คุณจะเริ่มบริหารมันได้อย่างเป็นระบบและ คุณจะเริ่มไม่กลัวมัน คุณจะเริ่มมองมันเป็น มันเป็นจำนวนเงินนะ มันเป็นตัวเลขอย่างหนึ่งอะ ที่คุณถอด ที่คุณแยก แยกอารมณ์ของคุณออกมา เพราะว่าตอนเนี้ยพอคนมีหนี้สินน่ะ คิมเข้าใจว่ามันเครียด มันคิดมาก มันนอนไม่หลับ มันหมดหนทางแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไง แต่การที่คุณลิสต์ทุกอย่างออกมาให้เห็นเป็นภาพเนี่ย คุณจะเริ่มมองมันด้วยเหตุผลละ คุณจะค่อยๆตัดอารมณ์ทิ้งไป ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดแชร์ ให้เพื่อนๆทุกคนที่มีปัญหาที่มีหนี้สินรุงรังพันตัวอยู่ตอนนี้ให้เขาฟังให้เขาเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ คิมด้วย แล้วก็ จะได้เป็นกำลังใจกับคิมที่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับ